เรื่องนี้มีพังมีซ่อม แล้วยังไงไปดู
ผมคือล้วนเกศสินนะครับ อาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง วัดแห่งนี้ครับเรียกช่างมาบูรณะโบราณสถาน นี่ท่าทางอายุเป็นร้อยปีเลยนะเนี่ยดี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 ต้องบูรณะไว้ครับ ลูกหลานเราต่อไปจะได้เห็นต้นกำเนิดทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าเอาซ่อมเลย นี่ของทรงคุณค่าก็ต้องมีการปรับปรุง เพื่อลูกหลานของเราจะได้เห็นว่ามันพัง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 แล้วไม่เหลือเลย เฮ้ยมันพังยังไงอะดูกันอีกทีนะ เอาพัง พังแล้ว พัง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 ไม่เหลือเลย
ก็มีแต่พังพังพังไม่มีเหลือ แล้วมันเสียมาอย่างนี้มันเสียมา เจอใครจะบอกกับเขายังไงแล้วมันเสียมาอย่างนี้มันเสียมา
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ไฟฟ้าเนี่ยมันตัดกับไอ้ตัวคานหรืออะไรพวกนี้อีกจุดก็ไปเลยมันถล่มลงมาถ้าไม่รอบคอบไม่วิเคราะห์ให้ดีซะก่อน
คิดในแง่ดีไม่ต้องซ่อมให้เหนื่อย
ขอขอบคุณคุณล้วนเกตศิลป์ผู้รับเหมาก่อสร้างเรื่องซ่อมหลังคาพัง